สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse Season เจ็ด ครึ่งหลังครับผมนะ เราดูครึ่งแรกไปแล้ว ต่อไปก็มาดูครึ่งหลังครับผมนะ หลังจาก part ที่แล้วก็หัวหน้านาฬิกาผมนะ โดนแทงข้างหลัง เออ ไม่รู้จะเป็นไงต่อไปกับโชคชะตาของพวกเหล่า Clockman ทั้งหลายครับผมนะ แล้วก็เรารู้กันแล้วตั้งแต่ตอนที่แล้วผมนะว่าต่อไปมันจะมีซับและแปลว่ามันจะพูดอะไรกัน อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะเขาบอกให้ turn on caption มันเพิ่งจะมีซับเอาตอนครึ่งหลังเอ๊ะมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเคมา turn on caption เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้โห ซี วี เจสันในพวกหลอนๆก็ยังจะมาอยู่เหรอ เอออ้าว นี่มันย้อนความบอกทำไม Lady Deal Woman ถึงได้ยังอยู่กับพวกนี้
See some homie.
อืม ในที่สุดก็ได้เจอเพื่อน
We have much to discuss.
เราต้องคุยกันบ้าง คุยเรื่อง
You're confused.
ฉันรู้ว่านายสับสน
Large pal.
อะ
Well, the future large pal for you.
ฉันคือเพื่อนของนายในอนาคต
The first time I'm doing this.
อืม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกฉันทำอย่างนี้
Here, but the leader of this skibidi toilet for now is not even a toilet.
อืม
It's a purple woman.
หัวหน้าของพวก Skibidi ตอนนี้คือ Purple Woman
This time she will attack our base soon.
อืม แล้วมันจะโจมตีฐานเราในไม่ช้า
Stays and he
ทุกคนจะหนีและหัวหน้าเราจะอยู่ และเขาจะล้ม Purple Lady ได้
escapes after.
แต่ว่าเธอจะหนีไป
On her hand.
teleport ด้วยเครื่องมือของเธอ
Before you, I asked Clockwoman to use her power the moment.
อืม ตอนนี้ฉันก็ขอให้ Clock Woman
Buff guy to destroy that purple device so she
อืม ทำลายเพื่อให้เธอไม่หนี
Buff guy.
อืม
When it happened for the first time,
เมื่อถึงตอนครั้งแรก
I used my last strength
ฉันใช้พลังทุกอย่าง
myself.
และก็เสียสละชีวิตตัวเอง
First try cost all my friends.
อืม ฉันลองครั้งแรก
The second try failed.
ใช้ทุกเพื่อนทุกคนเพื่อชุบชีวิตฉัน
And the third
ครั้งที่สองก็พอไหว ครั้งที่สามก็โดนกวน
suit and a
เออมีคน เออนาฬิกาใส่ชุดขาว มึงพูดเร็วไปกูไฟล์ไม่ทัน
could try more.
ฉันอาจจะทำได้มากกว่านี้
I'm afraid as long as I'm stuck in this loop,
ตราบใดฉันยังอยู่ในลูปนี้
limits eventually.
ใกล้จะถึง limit แล้ว
You can change everything.
ฉันเชื่อว่านายสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้
Starts using his
ก่อนที่หัวหน้าจะใช้พลังของเขา แกต้องฆ่าเขาก่อน เฮ้อ อ๋อ นี่คือแผนก่อนที่จะแทงข้างหลังจริงแล้ววางแผนมา
Lady escapes, she will
ทายเลดี้นั้นมันหนีไป มันจะล่านาฬิกาทุกคนที่เหลืออยู่
rest.
อืม มันจะจัดการทุกคน
Leader right in front of her eyes.
แต่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าหัวหน้าต่อหน้าเธอ เธอก็จะลืมพวกเราไปสักพักใหญ่ เออ เธอจะพอใจ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ เพื่อมีเวลาที่เราจะได้ชุบชีวิตไททันขึ้นมา อ๋อ เป็นแผน ไม่ยังไม่ฆ่าหัวหน้า ไม่
Counter Titan!
เธอมีเคาน์เตอร์ไททัน
Thing.
และสิ่งนั้น
Thing will slaughter all.
จะทำลายไททันอื่นทุกตัวด้วย
I've seen it.
ฉันเห็นมากะตา
We need our Titan back soon.
อืม เราต้องการไททันเรากลับมา
Means we have to sacrifice
แม้ว่าเราต้องเสียสละคนที่ไกลสุดของเรา หัวหน้าเราด้วยซ้ำ ไม่จะไม่ทำ อันนี้น่าเป็นโอ้โหพวก multiverse เดินทางข้ามเวลามาเพื่อมาเตือน
I could ask others for this, but
อืม ฉันอาจจะขอคนอื่นได้ แ ต่ว่า
he already knows what's gonna happen ten seconds later.
อืม
However,
หัวหน้าเขารู้อยู่แล้วว่าสิบวิ
clocks his powers.
อืม
Just with pressing that watch on your arm.
ขอแค่นายใช้พลังตรง แขน
His ability against the toilets
อืม
for such a situation.
แต่เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว โอเค
Blocking is temporary, but it provides
มันอาจจะมีการบล็อกได้ แต่ว่าจะใช้เวลามากพอที่แกจะทำงานแกได้ ไม่ทำเป็นไปไม่ได้มันอยู่เวลาเพื่อคุย จะให้ทรยศได้ยังไง
I'm sorry.
โทษที
But in that case,
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็
I'm not asking anymore.
ฉันก็ไม่ขอแล้วล่ะ นี่เองอ้าว
In the right time.
อืม เมื่อถึงเวลาที่ใช่ ที่ที่ถูกต้อง
Do the right
แกจะทำสิ่งที่ใช่
Block the clock.
Block the clock เฮ้อจิ้มแม่ง โอเคครับผมนะ เรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไม ใช้อันนี้ อ๋อ เพื่อปิดปิดพลังของหัวหน้าไม่ให้ใช้พลังงาน แล้วก็จิ้ม ไม่งั้นเดี๋ยวใช้พลังหนีอะไรอย่างนี้ เออต้องสละหัวหน้าเราเพื่อให้พวก Clock ได้มีเวลาไปชุบชีวิตไททันคล็อกแมน คุ้มไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยหัวหน้าไว้อนาคตจะแย่กว่าเดิม ก็อาจจะเชื่อใจได้ เพราะเขาผ่านอนาคตมาแล้วหลายรอบหลายลูป เฮ้ เนี่ยพวกที่เหลืออยู่ก็จะโอเคพักได้ เพราะมันจะไม่ล่าต่อมันชนะหัวหน้าแล้วไอ้ Purple Woman ชื่อ Purple Woman เหรอ เป็นย่าฝั่งไหน Purple Guy <laughs> ตอนนี้ผมเพิ่งจะรู้ชื่อเธอ จากการโจมตีฐานทันทีอะไร อืม นี่ดูสภาพ มีคำสั่งมาให้โจมตีฐานเลย อะ นั่นไงนาฬิกาเสื้อขาวที่นั่นพูดถึงปะ จำได้ว่าไอ้นักเดินทางข้ามเวลาพูดถึงไอ้นาฬิกาเสื้อสูทขาว อืม น่าสนใจ ไททันทีวีมัน ถึงเวลาแล้ว it's time โอเค ถึงเวลาอะไร time ที่นั่นจะมาใช่ไหมไททันดิวมัน เอ๊ะหรือไม่มาแล้ว ก็เนี่ยบุกไปทำลายฐานคล็อกแมนเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะถอยทับกันแล้วมั้ง พอใจกันแล้วนี่ นี่ what เอา อะไรวะเนี่ย อืม Damn what the อืม Skibidi มาบุกครับผมนะที่ที่ไหนอีกเนี่ย ตัดมาที่ไหนกันอีกตอนนี้ เมืองแลดูหรูดีบาซูก้ายัดตู้มยิงป้ายบันไส้ป้ายสวยเกิน what the fuck what the รถมาจากไหน ขับรถมาเชียวโว้ นี่เรามาทำอะไรหลังจากพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ตอนนี้เราจะบุกกลับใช่ไหมไอ้ยดูทีวีแมนเตือนโอ้โหมันอ้ากัดแขนอ้าโอ้โหโดนลากออกไปเลย ตัวหาแล้วเนี่ยนี่มันอะไร Skibidi อะไรเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นอะ แอสซาซิงเดียวอ่าอะไรอะ ทำไมเลย อ๋ออยู่เวลาไว้อยู่จิ้มแม่ง คล็อกวูมัน โอเค พวกวัวพวกคล็อกที่เหลืออยู่ผมนะก็มาช่วยกันไปบุก ชืบโอ้ โอ้ ใช้เวลารักษาโอ้เชิด หวัดดีมาทำขี้ขู่ปล่อยตูตกรถ โอ้ อาซาไซนูมันก็มา Skibidi Base Zero ฐาน Skibidi ที่ศูนย์ครับผมนะเราบุกฐานเลยมันไส้ Skibidi Phantom Opera ก็มา แล้วตอนนี้ไททันดิวแมนไปอยู่ที่ไหน อาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าโดนบุกอยู่ โอ้ อ้าว ล่วงกันหมด จ้าเอโอ้โหคาเมล่าแมนฉบับเก่าค่อนข้างแนวเอ๊ะอ่ะ ใครข้างหลังเออหูชื่อ นั่นมัน อืมมูนริว <laughs> ดีมากหนู หนึ่งในตัวที่รอดแบบรอดมากๆไม่ได้ไปยุ่งกับพวกเพื่อนๆเขาเลย <laughs> รอดอยู่คนเดียว ในแก๊ง ปีกาสซิน โอ้โหโคตรเท่ดูพระอยู่ชัดๆแล้ว อ่าโดนทางออยินโนน ไปแล้วมูนริวบอก อืม หนี บวกกับทุกตัวแล้วรอดมาได้แบบไร้รอยขีดข่วนฝีมือได้สุดยอดมาก เอาคิวบิกไป ไว้วาร์ปเล่น ข้างโกงเนี่ยคิวบิกวาร์ปเนี่ย <laughs> วาร์ปไปไหนก็ได้ โอ้โหปืนอย่างเท่ปืนใครอยู่ โอ้ยอ้อ มีเครื่องยิงปืนด้านหลัง What the ยาอุ้ยทุบ What the fuck Pencil มัน <laughs> ยังมี สายพันธุ์ใหม่อีกเหรอ Pencil มันก็มา โอ้โหดูดูดูโว้ซ้อมต่อยหมวด เพนมันก็มาเรียกรวมว่าเพนมันก็แล้วกันเพนมันกับ Pencil มันน่าจะอยู่แก๊งเดียวกัน จิ้มจิ้มด้วย Pencil มันจิ้มจิ้มจิ้ม แล้วตัวมันนี่ก็เออมันแลดูเป็น art style แปลกๆเพราะว่าเป็น pencil หรือเปล่า <laughs> เพนมันครับผมนะผู้นำจอห์นวิก <laughs> ใช้ pencil What the ไล่รู้ถึงการมีอยู่ของแก๊ง Pencil แน่ฉันไททันไอ้ไม่ใช่ฮิวยังไม่ถึงไททันฮิว Pencil มันใจ มือยังใหญ่ หวัดดี แปลว่ายังมีแก๊งอื่นเหลืออยู่ไม่ใช่แค่พวกเราที่เคยเห็น เป็นเรื่องที่น่ายินดี ไปรวบรวมแก๊งอื่นๆมาด้วยที่เราไม่เคยเจอ อะไรใครทำมา What the อิวโอ้โห Skibidi อาตัวอะไรนะในใน bio ไอตัวนี้จำอาจำชื่อไม่ได้อาไอเนี่ยไอเนี่ยลิลีเกอร์เออ Skibidi Licker ยา <laughs> โอ้ เว้ย นั่นนั่นมันอะไรอะหุ่นยนต์เลยอะ แลดูไม่เข้าพวกโอ้จิ้มด้วย pencil โห Skibidi Licker อย่างเทตายอย่างไว หู
Greetings, Alliance.
หวัดดีเพื่อน ฝูง
You have made it in time.
นี่ไม่ใช่ไททันเขาฮะ นี่
Thank you.
thank you Who are you
As it was predicted,
เอออย่างที่คำนวณ
G-Man Apocalypse is in their main headquarters.
ไว้ อวกาศของ G-Man อยู่ที่ฐานหลักมัน
Last base.
อืม ฐานสุดท้ายอีกอันเดียว
Skibidi Toilet Base number one located.
Skibidi Toilet Base หมายเลขหนึ่งเราเจอตัวแล้ว ตรวจพบแล้ว
We believe that is where your female agent must be imprisoned.
เราเชื่อว่านั่นจะเป็นที่ที่
However,
เอเย่นหญิงของคุณถูกจับ
focus on our main goal.
อยู่ แต่ตอนนี้ต้องโฟกัสที่เป้าหมายเราแล้วก่อน
G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed.
G-Man Apocalypse Project ไม่สามารถให้มันสำเร็จได้
Our mission is not rescue.
ภารกิจเราไม่ใช่ช่วยเขา อืม อะไรอะไร อืม
We respect your decision.
เราก็นับถือการตัดสินใจของคุณแต่ว่า
Be safe. Anything happens,
ทำตัว ปลอดภัยแล้ว
we hope this can help.
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะช่วยได้ ให้ปากกาไปอ๋อนี่แก๊งเพนเหรอไททันเพนเหรอ <laughs> มันจะเป็นปากกาอะไรที่ไฮเทคที่ผมไม่รู้จักตามไม่ทันหรือเปล่าไม่แน่ใจเออ แต่ก็โอเคผมนะนั่นก็คือ การ reaction ซีซั่นเจ็ดทั้งหมดครับผมนะเออตอนนี้ก็ได้รู้แล้วผมนะเหตุผลของตัวที่ทรยศเพราะว่าเราต้องเอาอนาคตที่ดีกว่าตามไปคนท่องเวลาบอกมาเราต้องฆ่าหัวหน้าเพื่ออนาคตที่ดีกว่าผมนะ อาจจะคุ้มเพราะว่าไอ้นั่นมันไปอนาคตหลายรอบแล้วมันจะรู้สิ่งที่สุด ก็เรียบร้อยอะผมนะก็กลายเป็นว่าคล็อกแมนไม่ได้โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในพวกตัวที่เหลืออยู่ก็รอดไปเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฆ่าถ้าเกิดว่าหัวหน้าใช้พลังหัวหน้าแล้วชนะแม่หญิงได้มันจะไปฆ่าเรียงตัวแล้วตายล้างโคตร อันนั้นจะอาจจะน่ากลัวกว่าแล้วก็เราก็ได้เจอกลุ่มใหม่กลุ่ม Pencil มันครับผมนะ ดูแล้วก็เอาหลักคือเอาหัวจิ้ม <laughs> แต่หุ่นยนต์ตอนท้ายนี่ผมคิดถูกใช่ไหมไททันเพนแมน <laughs> เออโอเคผมนะใครชอบคลิปนี้อะไรแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานคือใครอยากดูผม reaction อะไรไปกดไลค์กันเยอะใส่กับ goodbye หมาย good night พิว